ทีจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
จิตรเมืองนนท์ครับ
และใครเป็นมาเป็นผู้เข้าผู้ซ้อมที่นั่น
มีพี่เพชรมหาชนมี เยอะ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ 25
เราสูงประมาณเท่าไหร่
170 175
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57 58
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกุมารดอย
ครับ
เคยเจอไหม
เคยเจอ
กี่ครั้งแล้ว
3 ครั้ง
เป็นไงบ้าง
แพ้ 2ชนะ 1
เหรอ ล่าสุดนี่ไง ล่า
แพ้
แพ้เขาแล้วนั้นคือไงพลิกแพ้หรือว่าขาดเลย
พลิกแพ้ยก 5
อ๋อมา
เตะชิงดำ
อ๋อมาพลาดไปปลาย แล้ววันนั้นเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ก็ ฝีมือแหละมันมีหลายลูกครับ
อ๋อคือบางทีเขามาแบบไหนแบบได้หมดเลย
ครับมาแบบ ครับ
บางทีเราก็ตั้งหลักไม่ทัน
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆ
ก็ค่อยๆไปตามสไตล์นะ
ครับ
แต่ก็ ถามว่าวันนี้ก็ต้องเอาคืนละใช่ไหม
ครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
300-400ได้เลย
300-400เนาะแล้วอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ใคร
ต่อยสมิงดำครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้
พลิก
ร่างกายไม่ค่อยดีครับ
อ๋อไฟต์
แต่ไฟนี้มาดีครับ
เพราะวันนั้นเพิ่งเปิดโควิดแล้วมาไฟต์แรกใช่ป่ะวันนั้นเราต่อย
ใช่ อ้อมน้อยครับ
ที่อ้อมน้อยอ๋อแล้วร่างกายคือยังไม่สมบูรณ์นะว่างั้นเถอะคือเพิ่งเปิดด้วยนะแต่วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
122
แล้ววันนี้
119
อ๋อก็อันนี้คือเวทเราเลยป่ะ
เวทผมถนัด 189ผมต่อย
อ๋อถนัดเลยใช่ไหม อ๋อคือสบายๆแล้วตอนนี้เป็นเวทเราด้วย
ครับ ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ใส่แก้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยไฟนี้ ชนะครับมาชนะเต็มที่แน่นอนครับ
มาเกิดแน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ